เดี๋ยวนะครับเรามาลองตีตรงนี้ดูนะครับ จะมีตัวไหมครับ อันนี้ ไซส์เล็กนะครับ กัดไม่โดนเบ็ด กัดไม่โดนเหยื่อ มองไม่เห็นครับ น่าจะไซส์เล็กกัดครับ วัดแรงเลย โดนแล้ว หลุดหรือเปล่า เอาอย่างครับ ยังอยู่ เอา เอาดิ้นดิ โอ้ ใจก็งามอยู่ครับ นี่ครับ น่าจะอยู่ที่3 ขีดได้ครับ นี่ กัดตรงนู้นครับ ไม่รู้นะน่าจะเห็นไหมครับ น่าจะไม่เห็นนะครับนะกัดตรงนู้น เพราะว่า คราวก่อนผมก็ได้แล้วตรงนี้2 ตัวนะครับ แต่มาตรงนี้ น้ำก็ขึ้นครับช่วงนี้ ฝนตกตรงนี้น้ำก็ขึ้นครับได้ตรงนี้ <laughs> ได้เหยื่อตรงนี้ครับ กบฟินนะครับ มันมาจากนรกนะครับ โอเคนะครับฝากด้วยครับ โอ้ ตกใจเลย มันเป็นปลาอะไรวะ มีสักที กัดรวบ <laughs> กัดยากนักใช่ไหม นี่ครับ ไซส์เล็กนะครับเดี๋ยวสักที กัดยากใช่ไหมนี่ โอเคครับ ฝากด้วยครับ ไซส์เล็กก็เอาครับช่วงนี้ หายากอยู่ นี่ครับ โอเคนะครับเรามาสรุป ตกปลาวันนี้ครับได้กี่ตัวประมาณกี่ตัวนะครับนี่ครับ3ตัวนะครับ เป็น3ตัวนะครับไซส์นี้ประมาณ7โล2ตัวประมาณ7ขีดนะครับไม่ใช่7โล2ตัว ตัวละ7ขีดครับอันนี้ประมาณ3ขีดได้นะครับนี่ ตัวนี้ ผลงานวันนี้ครับ3ตัว ก่อนเที่ยงนะครับ นี่ครับ ลองยกดู น่าจะ ทั้งหมดนี้น่าจะประมาณ1โลกว่านะครับนี่3ตัวเนี่ยประมาณ1โลกว่าผมเดาดูนะ นี่น่าจะ1โลกว่า ได้นะครับ เกือบ2โลละ เกือบ2โลได้ วันนี้ก็อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ช่วง ฝนด้วยนะครับ ปลา ค่อนข้างน่าจะไม่ค่อยกัดเท่าไหร่ครับ ถ้าเป็นน้ำท่วมเนี่ยสุดยอดเลย ปลาออกจากบ่อ วันนี้ผมฝาก ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ปลาได้3ตัวก็ดีใจแล้วครับวันนี้ หาหลายวันอยู่นะครับกว่าจะได้นะครับ ไป ผมอยู่บ้านมาจุดเนี้ยเนี่ยบ่อเนี่ย ไปหลายพื้นที่อยู่นะครับ นี่ ประมาณ1โล2โลได้นะครับ อยู่บ้าน วันนี้ก็ดีใจครับได้เท่านี้ได้3ตัวไซส์ใหญ่ๆซะด้วยโอเคนะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม กด ติดตามด้วยนะครับ ด้านล่างนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งคลิป ใหม่ๆให้นะให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ